ุกคนคะเราเจอโจนหนึ่งตาเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะให้การสารภาพหรือว่าให้การประเสธไปดูนะคะ,ะบี <Okay. S 1> ใช้อะไรทำไมช่วงนี้ตาถึงขาวขึ้นใช้เลยเลยทำอะไรมามทำนอนเร็วมากซะเนี้ย <laughs> จะนอนเร็วได้ไงในเมื่อเขานอนก่อนบีบีอีกบีก็ตื่นพร้อมเขาอีกแล้วจะนอนเยอะกว่าเขาได้ไง มันก็บางทีบางคืนอ,อาจจะนอนก่อนไงไม่รู้ไงไม่มีนอนก่อนไม่มีนอนก่อนเอาดีๆใช้อะไรไม่ได้ใช้ได้เลยใช้ไม่ได้ใช้เขารู้นะไ,ไ, <c oughs> ไม่ทำอะไรเลยใส่แมสทำไมใ <c oughs> ส่แมสทำไมไห <c oughs> <c oughs> นดูดิใ <c oughs> ส่แมสใส่แมสทำไม,ไมบีเนี่ยไม่ทำอะไรเลยเ <c oughs> นี่ยใต้ตามันขาวขึ้นเนี่ยเอาดีๆด,ด,ดีอะไรใช่หรือเปล่าใช่ ใช้เหรอใช้อนไรอันนี้ใช่ไหมเอออันนี้แหละแล้วทำไมไม่คลงองดีดีเราจะบีได้รู้นะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าให้เห็นเองมันก็ต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอันนี้คือแบบถ้าสมมติว่าใช้อ่ะบีรู้ไหมว่ามันไม่ได้แบบนอนแล้วก็จะแบบตาใสนะบีอันนี้คือมันใช้แล้วมันสดใสขึ้นมากเลยนะกล่องเนี้ยแล้วคือเขาซื้อมาแค่คราวที่แล้วอะแป๊บเดียวหมดแล้วอะ เขาเลยเอาไปซ่อนบีมาแล้วพอเขาเอาไปซ่อนบีคข่าวขาวนี้เขารู้เลยว่ามันใช้ได้นานมากมแล้วข้าวหลังจะขอเขาใช้ไหมขอขอทีหลังจะใช้แล้วเดี๋ยวขอสำหรับใครที่มีกล่องนี้นะคะดูแลร,รักษาไว้ให้ดีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอคนขโมยเหมือนเรานะคะ